ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้พลอยมีรถครอบครัวน่าใช้น่าใช้มานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ เพื่อนๆคะออกรถกับพลอยจบเพียง 999 บาทพลอยมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศด้วยนะคะ เพื่อนๆสนใจเป็นคันไหนนะคะ กดติดตามไว้ได้เลยนะคะ มีรถสวยๆให้เลือกกัน ให้ได้เฝ้ามองกัน และเป็นเจ้าของกันง่ายๆเพียง 999 บาท จบทุกอย่าง ฟรีค่าดำเนินการค่าจัดค่าโอน ภาษีพรบขัดเคลือบสีทำสปา บริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถให้ฟรีถึงบ้านด้วยนะคะ และนี้ค่ะเป็น ISUZU 𝐌𝐮-𝐗 3.0 DVD นะคะ ได้รถปี 2018 เกียร์ออโต้ขับสบายสบายนะคะ และราคาวันนี้นะคะจับต้องได้ด้วยนะคะ เพียง 699,000 บาทเท่านั้นนะคะ เพื่อนๆตามหาอยู่ดูคลิปนี้ให้จบนะคะ คันนี้เป็น Mu X DVD 3.0 เครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ Daylight ตัดหมอกให้ครบชุดกระจังหน้าสวยๆด้วยนะ นี่รถเพิ่งเข้าทุกคน เดี๋ยวพลอยต้องขัดเคลือบสีทำสปาให้เพื่อนๆอีกนะคะ นี่คือความเดิมของตัวรถ รถที่ประวัติดีๆ เข้าศูนย์เช็คทุกระยะนะคะ คันนี้ได้ล้อเดิมศูนย์ ได้ยางคุณภาพดีๆมิชลินขอบ 18 กระจกด้านข้างปรับพับไฟฟ้า ไฟเลี้ยวปลายกระจกแบบนี้นะคะ มือจับโครเมียมทำงานร่วมกันกับกุญแจ Smart Keyless ค่ะ และนี่คือมุมด้านหลังนะคะ ได้รถสวยๆ พร้อมใช้งาน Mu X 3.0 DVD ยางอะไหล่อยู่ด้านล่างนะคะ รถคือรักษาดูแลมาอย่างดีเลยนะคะ นี่คือด้านหลังค่ะ เป็น ISUZU 𝐌𝐮-𝐗 ตรงรุ่นค่ะ กล้องหลังก็มีมาให้ด้วย แตะปุ่มยางดันขึ้นไปเล็กน้อยนะคะ ก็จะเข้าสู่พื้นที่ห้องสัมภาระนะคะ วางของได้ เบาะสามารถพับราบได้นะคะราบลงไปก็จะได้พื้นที่ห้องสัมภาระที่กว้างขึ้นไปอีกนะคะ ให้เพื่อนๆดูค่ะ นี่นะคะ รถที่ไม่เคยชนเปลี่ยนเครื่องจมน้ำมาเลย ก็จะเป็นรถที่ได้น็อตเดิมๆตะเข็บเดิมเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงาน คันนี้ภายในนะคะเพดานคือสะอาดสะอ้านมากๆ ช่องแอร์มีให้ทั่วถึงทุกที่นั่ง มีจอตรงกลางมาให้ด้วย เดี๋ยวเราไปเป็นผู้โดยสารกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับคันนี้นะคะก็เป็นรถ 7 ที่นั่งนะคะ PPV ที่จะให้เพื่อนๆนะคะได้เป็นเจ้าของกันง่ายๆเพียง 999 บาท นี่คือภายในเบาะหนังนะคะ ทั้ง 7 ที่นั่งเลยทุกคนคะ ได้จอตรงกลางขนาดใหญ่ๆเลยนะ พับเก็บบนเพดานให้นะคะ ปรับแรงลมตรงนี้ได้เลย มีช่องเสียบสาย USB นะคะ แล้วก็ปลั๊กนะคะ เต้าเสียบไว้ให้ด้วย สวยมากๆนะคะ นี่คือรถที่ ได้ ความ พิเศษตรงที่ว่าเป็นรถคุณภาพพรีเมียมที่ตั้งใจคัดมาให้นะคะ ได้เบาะหนังปรับไฟฟ้า เป็นเบาะสีเบจแบบนี้ให้เพื่อนๆดูสิคะ ภายในสวยไหม นี่นะคะ รถแอร์เย็นนะคะสะอาด คันนี้นะคะเป็นรถปี 2018 ไมล์วิ่งไป 137,915 กิโลเท่านั้น ณ วันนี้ที่พลอยถ่ายไว้นะคะพวงมาลัย multifunction cruise control โหมดต่างๆ ปรับตรงนี้เลยนะคะ ให้ดูกัน คอนโซลนะคะเพื่อนๆจะได้จอ touch screen มีระบบนำทาง Navigator เข้าเชื่อมต่อได้ทุกระบบเลย กล้องมองหลังนะคะ นี่มาพร้อมกับความคมชัด พร้อมเลนส์นำสายตาให้ถอยกันได้สบายๆเลยนะคะ ตรงกลางถัดลงมานะคะเพื่อนๆจะได้แอร์ที่เป็นตัวเลขดิจิตอลแบบนี้มาให้ ปรับใช้งานนะคะ ปุ่มกดด้านข้างได้เลย กุญแจมีให้ครบชุดนะคะ ให้เยอะมาก ช่องเสียบสาย USB AUX อยู่ตรงนี้นะคะ ทุกอย่างคือติดรถไว้ให้ ได้ขับเกียร์ออโต้สบายๆ รถเข้าศูนย์เช็คทุกระยะเพื่อนๆเห็นไหมคะ เช็คทุกระยะเลยก่อนออกพลอยก็จะเช็คให้อีกหนึ่งครั้ง นี่คือปุ่ม Push Start นะคะทำงานร่วมกันกับกุญแจ Smart Keyless นี่ค่ะ Book Service ติดรถมาให้นะคะ รีโมทมีมาให้ด้วยนะคะ นี่จ้ะทุกอย่างติดรถไว้ให้แล้วนะคะ รถประวัติดีๆอีกหนึ่งคัน กระจกตัดแสงรบกวนออโต้นะคะ มีกล้องมองหน้าให้ด้วย คันนี้ค่ะพิเศษสุดๆเพียง 699,000 บาท ผ่อนเพียง 12,513 บาท ได้สูงสุด 7 ปี 84 งวด เพื่อนๆฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ถ้าเครดิตดี MU-X DVD 3.0 ขับ 2 คันนี้นะคะ ก็เป็นของคุณได้ง่ายค่ะ เพียง 999 บาท อยากให้ส่งที่จังหวัดอะไร พิมพ์บอกใต้คอมเมนต์มาได้เลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ